สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง 5 ทักษะการสื่อสารที่ผู้นำควรมี ทุกท่านครับ ครูบาอาจารย์ได้บอกเอาไว้ว่า5 ทักษะในการสื่อสารที่จะช่วยทำให้เรานั้นกลายเป็นผู้นำที่ดีขึ้นได้นั้น มีสิ่งที่น่าสนใจ 5 ประการดังต่อไปนี้ครับ 1. ผู้นำที่ดีต้องรู้จักตัวเอง คำว่ารู้จักตัวเองนั่นคือหมายถึงการประมาณตน ไม่มีอีโก้ ไม่หยิ่งทะนง ไม่ยโสและโอหัง การรู้จักตัวเองจะทำให้รู้เขารู้เราเมื่อปรากฏกายปรากฏตัวก็จะแพงและมีมูลค่า 2. รู้จักและเข้าใจผู้ฟัง ทุกๆครั้งที่เราจะเจอผู้คนครับ การที่เรารู้จักเขาทำความเข้าใจเขาได้เปรียบนะครับ เราไม่หักหาน้ำใจ ไม่ทำให้เสียหน้า ไม่ทำให้เสียอารมณ์ โดยมีข้อ3ตรง ตรงๆเลยข้อ3นั้นนั่นคือ พูดให้ตรงประเด็น ชัดเจนและเจาะจง การสื่อสารของผู้นำนั้น การพูดอ้อมมากเกินไปก็ทำให้หลงประเด็นได้ ในทางตรงกันข้าม หากผู้นำพูดให้ตรงประเด็น ย่อมก่อให้เกิดความเข้าใจได้เร็วขึ้น ยิ่งมีความชัดเจนและเจาะจงเฉพาะเรื่องก็จะยิ่งมีผลลัพธ์ที่ดีตามมา 4 ครับ ผู้นำที่ดีนั้นต้องให้ความสำคัญกับภาษากาย สีหน้าและท่าทาง มีผู้คนมากมายคำพูดคำจากับท่าทางนั้นขัดแย้งกัน ก่อให้เกิดการงง การมึนงง แล้วสงสัยว่าท่านจริงใจหรือไม่นี่ แต่ถ้าหากว่าเรานั้นให้ความสำคัญกับภาษากายในการแสดงออก มีสีหน้าที่สอดคล้องไปกับท่าทางและเนื้อหา ย่อมก่อให้เกิดการซึมซับและเกิดความเข้าอกเข้าใจในการสื่อสารของผู้นำได้เร็วครับ 5. ฟังมากกว่าพูด ผู้นำที่ดีนั้นจะตั้งคำถามเป็น แล้วก็ฟังอย่างมีความสุข จับประเด็นได้ สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเฉียบคม ดังนั้นการฝึกฟังมากกว่าพูด จึงมีความสำคัญยิ่ง โดยรวมนั้นสื่อสารทุกครั้งควรให้มีคุณค่า และนี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ